วันนี้เหตุการณ์มันผ่านมานานแล้ว ทุกคนก็ยังนั่งนิ่งอยู่ทั้ง3หน่วยงาน วันนี้เริ่มขยับแล้ว หวังว่าเก้าอี้คงไม่ร้อน อ้าวไม่ได้ไปสุราษฎร์เหรอ
อ๋อเดี๋ยวไปแน่นอนครับพี่
บอกได้เลยว่าเรื่องนี้นะคะเดือดคูณ2กับคุณผู้ชมจากกรณีของทนายอนันต์ชัย ไชยเดชนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวและขอให้ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการลัทธิเชื่อมจิตซึ่งไม่อยู่ในพระไตรปิฎกบิดเบือนคำสอนของศาสนาพุทธเถรวาทและเป็นภัยพุทธศาสนาโดยให้เวลา3วันดำเนินการค่ะต่อมานะคะจะเห็นได้ว่านางพวงเพชรชุนละเอียดค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะเร่งตรวจสอบเรื่องนี้หากผิดจริงเตรียมเอาผิดกับพ่อแม่น้องไนซ์เชื่อมจิตค่ะซึ่งหลังจากนั้นต่อมานะคะทางด้านของเพจ Facebook นิรมิตเทวาจุติค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะคะโดยได้โพสต์ภาพโปสเตอร์ไลฟ์สดนะคะที่มีข้อความที่ว่านารีสวรรค์เผยความจริงเชื่อมจิตมีบัญญัติในพระไตรปิฎกแถลงการการเชื่อมจิตมีปรากฏหลักฐานชัดในพระไตรปิฎกในวันที่ 24 เมษายนนั่นก็คือวันนี้นะคะในเวลา 19:30 น.เป็นต้นไปนะคะแต่ที่พีคก็คือภาพในโปสเตอร์ค่ะมีรูปของทนายอนันต์ชัยอยู่ด้วยจากเรื่องนี้เองนะคะทำเอาทนายอนันต์ชัยค่ะไม่อยู่เฉยนะคะออกมาฟาดเดือดค่ะว่าการอ้างว่าเชื่อมจิตมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จหากไม่จริงแล้วยังนำเรื่องไม่จริงออกเผยแพร่สู่สาธารณะผมจะจัดให้เข็ดทั้งผู้นำเข้าข้อมูลและแอดมินผู้เผยแพร่ด้วยเพราะการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 มาตรา 14 ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 1 โดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่การกระทำความผิดฐานประมาทตามกระบวนกฎหมายอาญา 2. นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน 3. นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือว่าความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา 4. นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1 วงเล็บ 1 มิได้กระทำต่อประชาชนแต่เป็นการกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งผู้กระทำผู้เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้เป็นความผิดอันยอมความได้อยู่ดีๆไม่ว่าดีต้องมีเรื่องเดี๋ยวจัดให้คอยติดตามชมวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 จนกระทั่งต่อมาล่าสุดนะคะทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะก็ได้ออกมาเล่าข่าวนะคะผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะเทปวันที่ 24 เมษายนนั่นก็คือวันนี้นะคะปมทนายอนันต์ชัยค่ะจะเอาผิดเพราะมีการเอารูปทนายอนันต์ชัยนะคะไปใช้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคุณหมวยนะคะพิธีกรอีกคนค่ะก็ได้เล่าข่าวว่าแล้วมีการจี้ไปถามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบลัทธิเชื่อมจิตไม่อย่างนั้นกองทัพธรรมจะจัดการเองแล้วล่าสุดมีการระบุนะคะก็คือเอารูปผมเนี่ยไปลงเชื่อมจิตแล้วก็บอกเชื่อมจิตมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเดี๋ยววันศุกร์นี้จัดให้แอดมินด้วยรอฟังนะจ๊ะโดนทั้งยวงแน่นอนพร้อมทั้งเขียนข้อกฎหมายเกี่ยวกับพรบล่าสุดท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะคะได้พูดถึงเรื่องนี้หลังจากได้รับการร้องเรียนเรื่องของน้องไนซ์เชื่อมจิตอ้างตัวเป็นบุตรพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตที่ไม่มีอยู่ในคำสอนรัฐมนตรีพวงเพชรนะคะสั่งการให้ผอ.สำนักพุทธร่วมกับกระทรวงพม.ลงพื้นที่ไปหาครอบครัวน้องไนซ์ไปพร้อมกับคุณกันจอมพลังไปตรวจสอบการกระทำของน้องไนซ์เป็นอย่างไรมีความเหมาะสมหรือไม่ค่ะก่อนที่หนุ่มกรรชัยนะคะจะอ่านต่อแบบเน้นคำหนักๆที่ว่าเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเป็นจำนวนมากทั้งนี้จะต้องเข้าไปตรวจสอบกับทางปกครองว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือเปล่าเพราะลำพังเด็กที่มีอายุน้อยน่าจะยังไม่มีการนึกคิดไตร่ตรองได้มากรวมไปถึงมีการตรวจสอบว่าใครอยู่เบื้องหลังเพื่อหาผลประโยชน์จากเด็กคนนี้หรือไม่ส่วนตัวมองว่าการนำเรื่องของพระพุทธเจ้ามาอ้างอิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอนาคามีเป็นลูกของพระพุทธเจ้ามันไม่ตรงหลักคำสอนของพุทธศาสนาเลยอีกทั้งยังทำให้ประชาชนหลงเชื่อดังนั้นจึงให้สำนักพุทธลงพื้นที่ไปตรวจสอบถ้าหากมีประเด็นใดที่เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนจะดำเนินการทางกฎหมายหรือถ้ามีพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือสงฆ์รูปใดไปเกี่ยวข้องให้ดำเนินการทันทีโดยไม่มีการละเว้นขณะเดียวกันให้ประชาชนช่วยใช้วิจารณญาณก่อนรับฟังคำสั่งสอนดังกล่าวด้วยว่ามันจริงหรือไม่จริงค่ะก่อนที่หนุ่มกรรชัยนะคะจะแสดงความคิดเห็นค่ะว่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับตอนนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลยเพราะว่าทางฝั่งท่านรัฐมนตรีเองก็ได้มีการประกาศเลยฮะให้สำนักพุทธลงไปกับกันจอมพลังอันนี้ดอกนึงนะกับอีกดอกเนี่ยกันกับสำนักพุทธไปนะอีกดอกนึงคือทนายอนันต์ชัยที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีการฟ้องเลยซึ่งคุณหมวยนะคะที่อยู่ข้างๆก็เผยว่าผิดพรบคอมโดนทั้งยวงแน่นอนซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้เผยต่อว่าล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่แล้วนะครับหลังจากที่กีบมานานแล้วฮะนี่พอทางท่านรัฐมนตรีประกาศมาปุ๊บไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยวจะกลับมาบอกว่าไม่มีอะไรพม.ก็ไปพม.เคยไปแล้วพม.กลับมาบอกว่าไม่มีอะไรอ่ะพม.ไปใหม่แล้วเดี๋ยวลองไปดูครับว่ายังไงอันนี้เราพูดไว้ก่อนจริงไม่จริงผมไม่ทราบแต่พม.ลงไปแล้วอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าปคม.เอาผิดได้ไหมสำนักพุทธเนี่ยเอาผิดได้ไหมพม.เอาผิดได้ไหมถ้า3ที่นี่เอาผิดไม่ได้มันก็จะกลายเป็นช่องว่างเป็นบรรทัดฐานต่อไปก็จะทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์มันผ่านมานานแล้วทุกคนก็นั่งนิ่งอยู่ทั้ง3หน่วยงานวันนี้เริ่มขยับแล้วหวังว่าเก้าอี้คงไม่ร้อน ก่อนที่ทางด้านหนุ่มกรรชัยนะคะจะแซวกันจอมพลังค่ะที่มาเป็นแขกรับเชิญในโหนกระแสต่อนะคะ โดยบอกว่าอ้าวไม่ได้ไปสุราษฎร์แล้วหรอ ซึ่งกันจอมพลังนะคะก็ได้ตอบแบบยิ้มๆค่ะว่าไปแน่นอนค่ะพี่ โดยงานนี้นะคะหนุ่มกรรชัยค่ะยังแซวต่อว่าฝากเยี่ยมเจ๊แมนด้วยนะแต่ทว่าล่าสุดนะคะเพจนิรมิตเทวาจุติค่ะก็ได้โพสต์แจ้งว่าเนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาว่าสำนักพุทธจะเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานี ขอแจ้งว่าช่วงระหว่างวันที่ 24-27 เมษายน 2567 อยู่นอกสถานที่ใกล้กรุงเทพบวกหากสำนักพุทธประสงค์จะพูดคุยสามารถประสานติดต่อได้ เพื่อจะได้พูดคุยข้อเท็จจริง ซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางเราเนี่ยจะเรียนชี้แจงอยู่แล้วจากน้องไนท์นิรมิตก็เรียกได้ว่ามีประเด็นให้ต้องตามกันต่อแบบไม่มีแผ่วจริงๆค่ะคุณผู้ชม นับวันนะคะยิ่งดูเดือดค่ะ แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงค่ะ ยังไงก็บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ